สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ตอบให้เคลียร์นะครับมี เรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามในเช้าวันนี้นะครับก็คือการ รับฟังการพิจารณาคดีของสสก้าวไกลนะครับคุณรักชนกศรีนอก ล่าสุดครับชาศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครนะครับใช้เวลาในการอ่านคำพิพากษาประมาณสามสิบนาทีแล้วก็มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนำทีมสสพรรคก้าวไกลให้กำลังใจนางสาวรักชนกศรีนอกหรือว่าไอซ์นะครับจำเลยในคดีที่ถูกพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาสิบเป็นโจทก์ฟ้องในความผิดฐานดูหมิ่นสถาบันและพรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับความคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ฐานนำเข้าสู่ระบบข้อมูล คอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนซึ่งวันนี้นะครับศาลอาญานัดฟังคำตัดสินนางสาวรัชนกเปิดเผยก่อนเข้ารับฟังคำพิพากษาว่าก่อนหน้านี้ได้ส่งคำร้องขอเลื่อนนัดฟังคำพิพากษาเนื่องจากเป็นช่วงเปิดประชุมสภาสมัยสามัญประจำปีครั้งที่สองซึ่งเปิดขึ้นในวันนี้วันแรกด้วยแต่ว่าศาลไม่อนุญาตนะครับขณะที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะทนายความบอกว่าตลอดการต่อสู้คดีมีความมั่นใจในหลักฐานว่าไม่ได้ทำผิดทำผิดตามฟ้องส่วนคำตัดสินของศาลก็ให้เป็นดุลพินิจของศาลนะครับโดยเช้าวันนี้นะครับศาลใช้เวลาในการพิจารณาคดีประมาณสามสิบนาทีและก็มีคำพิพากษาว่านางสาวรักชนกกระทำความผิดตามฟ้องลงโทษจำคุกรวมหกปีโดยไม่รอลงอาญานะครับหลังเสร็จสิ้นการรับฟังคำพิพากษาทีมทนายความได้ยื่นคำร้องขอประกันตัว ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับ สำหรับคดีของนางสาวรักชนกเกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด กรกฎาคมถึง เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการใช้บัญชีทวิตเตอร์โพสต์ข้อความเกี่ยวกับการจัดสรรวัคซีนพร้อมรูปภาพที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ จึงเป็นเหตุให้ถูกฟ้องดำเนินคดีเดี๋ยวรอดูหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชม ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าประมาณสัก เก้าโมงครึ่งนะฮะแล้วก็นำเสนอกันไป ส่วนเรื่องของการท่องเที่ยวครับคุณผู้ชมตอนนี้หลายจังหวัด นะครับวางมาตรการสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวเพราะไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานนะครับอากาศเย็นนักท่องเที่ยวไปเยอะมากแต่ว่าสี่จังหวัดซึ่งเป็นสี่จังหวัดนำร่องสำหรับการเปิดท่องเที่ยวสถานบริการนะครับถึงตีสี่ก็เริ่มมีการวางมาตรการกันแล้วแต่ว่า ชลบุรีดูเหมือนว่าตอนนี้เรื่องของเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเกือบทุกวัน แม้ทางตำรวจและฝ่ายปกครองจะพยายามแก้ปัญหานะครับแต่ว่าท้ายที่สุดก็ยังเกิดได้สองกรณีนี้เกิดขึ้นแถวแถวพัทยาฮะจุดแรกนะครับคุณผู้ชมให้ดูฮะ เป็นกรณีที่โบนะฮะ ปรากฏว่ากระชากกระเป๋านักท่องเที่ยวนี่ฮะ นี่เป็นภาพ จากกล้องวงจรปิดนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ ตรวจพบแล้วก็ดำเนินการ นี่ฮะโอ้โห ส่งผลมากกับเรื่องของการท่องเที่ยว นะครับกรณีที่เป็นแบบนี้ ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับอย่างที่บอกไปฮะเกิดขึ้นในพื้นที่ชลบุรีแล้วก่อนหน้านี้เองก็มีหลายพื้นที่ พยายามแก้ปัญหาอย่าง เรื่องของโบเนี่ยทางตำรวจพัทยาก็สามารถ จับกุมได้นะฮะ ไปกระชากกระเป๋านักท่องเที่ยวชาวเบลเยียม ซึ่งเป็นลูกค้าตัวเองโอ้โห ไม่น่าทำเลย นะฮะเดี๋ยวรอดูฮะจริงๆ จริงๆน่าจะมีบทลงโทษที่หนักนะฮะสำหรับพวกที่ทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยว โอ้โหลูกค้าตัวเองแท้ๆแล้วไปกระชากกระเป๋าเขา อันนี้เกิดขึ้นที่ พัทยา ส่วนที่อีกจุดหนึ่งฮะ ที่ พัทยาเหมือนเหมือนกันครับผู้ชม ปรากฏว่าเป็นหญิงสาวฮะ สาวประเภทสอง ทางพันตำรวจโทปิยพงษ์เอนสารสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจทางท่องเที่ยวสี่กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่ง นะครับแล้วก็ผู้กำกับสภ.เมือง พัทยาเมืองชลบุรีนะครับก็ ประสานทางตำรวจเจ้าหน้าที่ พัทยา จับกุมนายสรันนะครับอายุสามสิบเก้าปีสามประเภทสองตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยาข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนได้ที่คอนโดแห่งหนึ่งนะฮะในตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุง สืบเนื่องจากช่วงเช้าของวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาฮะ นาย โคลอลนะครับสัญชาติอินเดียได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาว่ากำไลทองคำข้อมือ สองแสน บาทหายไป ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าคนร้ายเนี่ยเป็นลักษณะชายแต่งหญิง นะครับแล้วก็เข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ออกติดตามนะครับกระทั่งทราบว่า คนร้ายดังกล่าวพักอยู่ที่คอนโด แห่งหนึ่งก็เลยมีวันวางแผนเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบของกลางนี่ฮะ โอ้โห คือชลบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดนะฮะคุณผู้ชมสำหรับการเปิด สถานบริการจนถึงตีสี่ แต่ว่าเกิดเหตุในลักษณะนี้ค่อนข้างบ่อยเจ้าหน้าที่เองก็ปวดหัวนะฮะตอนนี้ทำงานกันค่อนข้างหนัก นี่ขนาดยังเปิดไม่ถึงตีสี่นะฮะเหตุอาชญากรรมก็เกิดเยอะ เดี๋ยวเปิดถึงตีสี่ตอนนี้ ผู้ว่าชลบุรีเองก็ประสานทางตำรวจฝ่ายปกครองต้องเพิ่มกำลัง ดูแลความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นนะฮะเพราะว่าไม่ฉะนั้นเนี่ย เมื่อเกิดเหตุอาชญากรรมไปเนี่ยอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมมันก็จะทำให้เกิดผลกระทบ กับภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวด้วย โอ้โห นี่ฮะนี่เป็นที่ชลบุรี ดูกันที่เรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวบ้างฮะ ที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกนะครับอย่างแถวแถวพังงาฮะถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเดินทางไปเที่ยวนอกจากเสม็ดนางชีนะครับที่นั่นยังมี ทะเลที่ค่อนข้างสวยงามเมื่อวานทางผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาฮะมีการหารือกับทางผู้ประกอบการ ท่องเที่ยวนะครับเพื่อที่จะ เร่งพัฒนา สถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งนะครับที่ตอนนี้ ดำเนินการ สำหรับการพัฒนาเพื่อรองรับเปิดฤดูการท่องเที่ยวก็มีการประชุมกันนะครับที่เทศบาลตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่า เรื่องหลักๆนะครับก็คือเรื่องของการจัดเตรียมความพร้อมของสถานที่เนี่ยผู้ว่ากำชับคือทางเข้าสู่งานติดตั้งระบบไฟส่องสว่างต้องสว่างเพียงพอนะครับพื้นที่จัดงานบุคลากรเจ้าหน้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยต้องมีมาตรฐานรวมทั้งการการบริหารจัดการในระหว่างการจัดงานและภายหลังเสร็จสิ้นงานเนี่ย ต้อง เป็นไปตามที่จังหวัดกำหนดซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับคุณสุพจน์รอดเรืองก็เดินทางไป ตรวจนะครับสำหรับเรื่องของงานเปิดฤดูการท่องเที่ยวจังหวัดพังงาซึ่งจะจัดขึ้นที่ตำบลคึกคัก นะครับอำเภอตะกั่วป่าแถวแถว เดอะปาร์คเขาหลักนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงเข้าสู่ high season ของที่พังงา ส่วนเรื่องของการเปิดสถานบริการถึงตีสี่ฮะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปคือ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ มี การดำเนินการ เรื่องของการเตรียมเปิด สถานบริการนะครับ ไปจนถึงตีสี่แล้วก็เมื่อวานฮะ ปรากฏว่ามีการลงนามในกฎกระทรวงแล้วนะครับโดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็คือจะให้มีการเปิดสถานบริการถึงตีสี่ในห้าพื้นที่นะครับซึ่ง ทางกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยมีข้อมูลออกมานะครับว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายขยายเวลาเปิดสถานบริการเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวเนี่ยทางกรมการปกครองก็ได้ยกร่างกฎกระทรวงกำหนดวันเวลาเปิดปิดของสถานบริการฉบับที่สาม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเสนอที่ประชุมครม.เมื่อ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาล่าสุดมทหนึ่งฮะลงนามในร่างกฎกระทรวงดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นต่อไปจะเป็นการประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งจะทันบังคับใช้ตามกรอบเวลาที่นายกรัฐมนตรีเคยประกาศไว้ก็คือ สิบห้า ธันวาคมอย่างแน่นอนสาระสำคัญนะคุณผู้ชมจะเป็นการขยายเวลาให้สถานบริการในห้าจังหวัด พื้นที่ นะครับ ในกรุงเทพมหานครภูเก็ตชลบุรีเชียงใหม่ และเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีเนี่ยสามารถเปิดสถานบริการได้จนถึงตีสี่ โอ้โห นี่ฮะ กำลังจะกลับมาแล้วครับความคึกคัก เรื่องของการท่องเที่ยวในพื้นที่ สี่จังหวัด และหนึ่งอำเภอนะฮะนำร่องเปิดบริการจนถึงตีสี่